สวัสดีเด็กผีทุกคนครับ กลับมาเจอกับพี่อ้นแฟนผีไร้ขนใน UnitedUpdate นะ มีเรื่องราวข่าวสารความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจของทัพปีศาจแดง แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด มาเล่าสู่กันฟังเช่นเคยนะครับ วันนี้มีเป้าหมายใหม่ในตำแหน่งผู้รักษาประตูโผล่ขึ้นมาหนึ่งคนด้วย ไม่รู้ว่าเป็นใครเดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับ แต่ว่าก่อนจะไปรับชมเนื้อหากัน ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมครับ ฝากกดติดตามในทุกๆช่องทางของแฟนผีไร้ขนเอาไว้ด้วย บอกได้เลยว่าถ้าไม่มีตังมาซื้อคืนก็อย่าหวังมายืมตัวเลยจะดีกว่าครับ เพราะล่าสุดแมนยูยื่นคำขาดปฏิเสธโบรุเซียดอร์ทมุนด์ที่ติดต่อขอยืมตัวจาดอนซานโชกลับไปใช้งานในซีซั่นหน้านะ เนื่องจากกุนซือใหญ่ของทัพปีศาจแดงอย่างเอริกเทนฮากต้องการขายขาดปีกทีมชาติอังกฤษสถานเดียวเท่านั้นตามรายงานข่าวจาก Daily Star สื่อของเมืองผู้ดีครับโดยเมื่อวานที่ผ่านมาเพิ่งจะครบรอบ สอง ปีการเซ็นสัญญาย้ายมาเล่นให้แมนยูของซานโชด้วยค่าตัว เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์นะ แต่ว่าผลงานของนักเตะวัย ยี่สิบสาม ปีดันไม่ดีเหมือนอย่างเคย ทำได้เพียง เก้า ประตูเท่านั้นจาก ห้าสิบห้า นัดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ต่างจากช่วงที่เขาเป็นนักเตะตัวหลักให้กับดอร์ทมุนด์ ซึ่งเจ้าตัวซัดประตูในบุนเดสลีกาได้ถึง สามสิบแปด ลูกจาก หนึ่งร้อยสี่ นัดจนต้องดิ้นรนเรียกฟอร์มเก่งกลับมา และเขาก็ยังทำไม่ได้เลยครับ ทาง Daily Star เพิ่มเติมว่าเทนฮากได้บอกปัดข้อเสนอของทีมเสือเหลืองไปเรียบร้อย ถึงแม้ว่าบอสใหญ่ของเด็กผีได้ตัดสินใจแล้วว่าจะไม่รอให้ซานโชกลับมาฟอร์มดีแบบเดิมอีกต่อไป หลังจากก่อนหน้านี้จัดการส่งนักเตะไปซ้อมพิเศษที่เนเธอร์แลนด์มาแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้ผลนะ และความตั้งใจของเอริกเทนฮากคือต้องการขายขาดเท่านั้น เพื่อแลกตัวจาดอนซานโชกับเงินไม่ต่ำกว่า สี่สิบห้า ล้านปอนด์ครับ อือหือ ตามที่เจ๊ดำบอกเอาไว้เลย ซานโชเดอะปรับตัว ไม่รู้จะต้องปรับตัวอีกนานแค่ไหน เด็กผีเหนื่อยใจจริงๆเออ หลังจากนี้ก็คงต้องดูสถานการณ์ของซานโชกันต่อไปนะครับ ว่าสรุปสุดท้ายในฤดูกาลหน้าจะยังได้อยู่กับทีมต่อไปหรือไม่ เพราะว่าถ้ายังอยู่ต่อแล้วสภาพฟอร์มเป็นแบบนี้เล่นได้แค่นี้ก็บอกได้เลยว่านั่งข้างสนามกันอีกยาวๆ คงได้เป็นตัวหลักบ้างเป็นบางนัดเท่านั้นนะครับ และถ้าขายออกไปได้สักประมาณ สี่สิบห้า ล้านปอนด์เนี่ยถือว่าก็เป็นเรื่องที่น่ายินดี อาจจะน่าหงุดหงิดนิดนึงที่ขาดทุนอีกแล้ว แต่ก็เอาเถอะปล่อยๆไป ยังไงก็คงจะไม่กลับมาเหมือนเดิมแล้วล่ะ เด็กผีคิดเห็นยังไง อยากให้อยู่ต่อหรือว่าพอแค่นี้สำหรับจาดอนซานโช คอมเมนต์มานะครับ ส่วนการเสริมทีมของแมนยูในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าก็มีความคืบหน้านะและต้องมาย้ำข่าวนี้กันอีกสักรอบหนึ่งครับเพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาแมนยูได้ยื่นข้อเสนอรอบแรกเพื่อขอซื้อตัวลาสมูทฮอยลุนให้อตาลันตาได้พิจารณาในราคา สามสิบห้า ล้านยูโรแล้วนะแต่ก็ถูกสโมสรจากเซเรียอาอิตาลีปฏิเสธกลับมาเพราะว่าต้องการค่าตัวมากกว่านี้ตามรายงานข่าวของคอริเอเร่เดลโลสปอร์ตสื่อจากอิตาลีครับโดยงบประมาณที่มีจำกัดในซัมเมอร์นี้ทำให้เป็นเรื่องยากที่แมนยูจะดึงศูนย์หน้าระดับท็อปอย่างแฮร์รี่เคนกับวิกเตอร์โอซิมเฮนที่ถูกตั้งราคาเอาไว้สูงถึงระดับ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์มาได้นะดังนั้นกองหน้าวัย ยี่สิบ ปีทีมชาติทีมชาติเดนมาร์กจึงเป็นทางเลือกหนึ่งที่ทัพปีศาจแดงให้ความสนใจมาโดยตลอดเนื่องจากราคาที่ไม่สูงจนเกินไปนักซึ่งคอริเอเร่เดลโรสปอร์ตระบุว่าแมนยูได้เสนอราคาให้อตาลันตาพิจารณาแล้วที่ สามสิบเอ็ด ล้านปอนด์ก่อนจะถูกปฏิเสธกลับมาแบบทันควันเนื่องจากพวกเขาต้องการค่าตัว สี่สิบห้า ล้านยูโรเป็นอย่างน้อยซึ่งมันลดลงมาจากคราวก่อนที่เคยมีข่าวว่าอตาลันตาตั้งราคาค่าตัวเอาไว้สูงถึง แปดสิบ ล้านยูโรเลยทีเดียวนะครับสำหรับลาสมุทฮอยลุนลงเล่นให้อตาลันตาไป สามสิบสอง นัดเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมายิงได้ เก้า ประตูถือว่าเป็นศูนย์หน้าดาวรุ่งที่ได้รับการจับตามองมากที่สุดคนหนึ่งของยุโรปนะเฮ้ยราคามันลดลงมาจาก แปดสิบ ล้านยูโรเหลือประมาณ สี่สิบห้า ล้านยูโรเป็นอย่างน้อยเฮ้ยแมนยูทำอะไรรีบทำนะเออรีบขายไอ้นักเตะที่มันไม่ได้ใช้ออกไปเอาเงินมาสมทบสมทบทุนจะได้มีโอกาสซื้อทั้งกองหน้าซื้อทั้งผู้รักษาประตูคนใหม่ไปเลยเออเนี่ยเขายอมลดราคากันแล้วหลายๆฝ่ายเริ่มเห็นแล้วว่าแมนยูไม่ได้เป็นหมูในอวยให้เชือดในตลาดซัมเมอร์อีกแล้วเออเด็กผีคิดเห็นยังไงถ้าค่าตัวลาสมูทฮอยลุนแค่ประมาณ สี่สิบห้า ล้านยูโรเอาเลยไหมซื้อเลยไหมคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ มากันที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูล่าสุดมีเป้าหมายใหม่โผล่ขึ้นมาอีกหนึ่งคนครับนั่นก็คือจัสตินไบโลประตูมือหนึ่งทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของเฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัมนะทีมแชมป์เอดีลิวิซีลีกฤดูกาลล่าสุดครับที่แมนยูแสดงความสนใจอย่างจริงจังในตอนนี้ตามรายงานข่าวของลอรี่วิทเวลผู้สื่อข่าวเทียหนึ่งจากเดอะแอตแลนติกนะโดยลอรี่วิทเวลระบุว่าการที่แมนยูมีงบซื้อนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ประมาณ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ซึ่งยังไม่รวมกับเงินที่ได้จากการขายนักเตะออกไปบวกกับเอริกเทนฮากต้องการทั้งกองหน้าและประตูคนใหม่เข้ามาเสริมทีมแถมเพิ่งจ่ายค่าตัวเมสันเมาส์ไปอีก ห้าสิบห้า ล้านปอนด์พวกเขาเลยอาจจะมีงบจำกัดมากขึ้นซึ่งนั่นทำให้เจอปัญหาในการคว้าตัวเป้าหมายหลักอย่างอังเดโอนาน่าของอินเตอร์มิลานที่มีค่าตัวสูงถึง หกสิบ ล้านยูโร แมนยูเลยมองจัสตินไบโลเป็นทางเลือกสำรอง ซึ่งคาดว่าเฟเยนูร์ดจะตั้งค่าตัวนายทวารวัย ยี่สิบห้า ปีเอาไว้แค่ ยี่สิบ ล้านปอนด์เท่านั้น สำหรับผลงานของจัสตินไบโลเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา เจ้าตัวเก็บคลีนชีทไปถึง สิบห้า เกมจากการลงเฝ้าเสา สามสิบสี่ นัดรวมทุกรายการให้เฟเยนูร์ดนะ และถือเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญที่ช่วยพาสโมสรคว้าแชมป์ลีกสมัยที่ สิบหก ได้สำเร็จครับ โอเค มี มียังไงดี มีโปรไฟล์ มี ราคาค่าตัวที่ถูกลง ยี่สิบ ล้านปอนด์ แต่เอาจริงๆนะ พี่อ้นอ่ะ ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ จัสตินไบโลอ่ะ มันดูไม่ค่อยมีความมั่นใจ มันดูไม่ ไม่ ไม่เป็นผู้นำในแดนหลังยังไงก็ไม่รู้อ่ะ มันดูติ๋มติ๋มไงก็ไม่รู้ ไม่เคยดูเขาเล่นนะเนาะ แต่ชอบอังเดโอนาน่ามากกว่า เออ จัสตินไบโลเนี่ยไม่เคยร่วมงานกับเอริกเทนฮากมาเลย เพราะฉะนั้นก็ต้องมาเรียนรู้กันใหม่หมด ทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งลีกใหม่ แผนใหม่ เพื่อนร่วมทีมใหม่ แต่ อ่า แต่ทางฝั่งอังเดโอนาน่าเนี่ย แผนไม่ต้องเรียนรู้ เพราะรู้อยู่แล้วว่าเอริกเทนฮากเล่นยังไง เรียนรู้แค่ลีกใหม่กับเพื่อนร่วมทีมใหม่เท่านั้น เออ เพราะฉะนั้น เอางี้ดีกว่า เสียน้อย เสียยาก เสียมาก เสียง่าย ไม่ดี เพราะฉะนั้นเสียมากแล้วมันจบไปเลยดีกว่าเนาะ อืม แล้วเด็กผีคิดเห็นยังไงอะ จัสตินไบโล กับอังเดโอนาน่า เอาใคร ดีกว่า เออ มาเป็นประตูมือหนึ่งให้แมนยูนะ คอมเมนต์มาครับ และนั่นก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของทัพปีศาจแดงใน UnitedUpdate นะ ที่พี่อ้นนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็ยังคงต่อเนื่องกันกับตลาดซื้อขายนักเตะที่เมื่อได้เมสันเมาส์แล้ว หลังจากนั้นก็ดูจะเงียบๆไปเลยเนาะ ไม่มีต่อเนื่องเหรอ อังเดโอนาน่าเอาเลยไหม เออ หรือว่าลาสมุทฮอยลุนราคามาได้ซื้อก่อนเลยไหม เออ หรือยังไงดี เพราะฉะนั้นทีมซื้อขายในตลาดนักเตะของแมนยูต้องรีบสักนิดนึง มันจะปีซีซั่นแล้วนักเตะใหม่จะได้ร่วมทีมไปเตะด้วย จะได้เรียนรู้แผนได้เร็ว กลับมาเปิดซีซั่นมันจะได้ปรับตัวเร็ว ไม่ต้องใช้เวลานาน เออ อ้าว เด็กผีอยากได้ใครมากที่สุดช่วงนี้นะ ประตูใหม่อยากได้ใคร กองหน้าอยากได้ใคร หรือจะมีกองหลังกองกลางอยากได้ใคร คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ ก่อนจะจากกันไปช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่อ้นแฟนผีไร้ขน แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากไปกดติดตามในทุกๆช่องทางของแฟนผีไร้ขนเอาไว้ด้วย วันนี้หมดหน้าที่แล้วลาไปก่อน สวัสดีครับ อังเดโอนาน่าเถอะ อืม ไอตัวเนี้ยเสี่ยว